ทางด้านคณะกรรมการกีฬาจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้มีการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ โดยขอเชิญชวนนะคะ ประชาชน ทั่วไปรวมถึงนักเรียนนักศึกษาร่วมประกวดคลิปวิดีโอหัวข้อสงขลาเมืองกีฬา โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถส่งคลิปที่ส่งประกวดได้นะคะ ก็มีความยาวไม่เกิน 3 นาทีค่ะ เพื่อชิงเงินรางวัล 40,000 บาทด้วยกันสำหรับการคัดสรรนะคะ ก็จะเป็นแบ่งประเภทด้วยกัน 4 ประเภทค่ะ นั่นคือประเภทนักเรียน อันที่ 2 ก็คือประเภทนักศึกษา ประเภทประชาชนทั่วไป และประเภทที่ 4 ก็จะประเภทรุ่นพิเศษนั่นคือสื่อมวลชนค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถส่งไฟล์ภาพผ่านทางเพจสงขลาเมืองกีฬา โดยกำหนดส่งนะคะภายในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ หรือสอบถามเพิ่มเติมไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 0801366568 ค่ะ ทางด้านคณะกรรมการกีฬาจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้มีการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ โดยขอเชิญชวนนะคะ ประชาชน ทั่วไปรวมถึงนักเรียนนักศึกษาร่วมประกวดคลิปวิดีโอหัวข้อสงขลาเมืองกีฬา โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถส่งคลิปที่ส่งประกวดได้นะคะ ก็มีความยาวไม่เกิน 3 นาทีค่ะ เพื่อชิงเงินรางวัล 40,000 บาทด้วยกันสำหรับการคัดสรรนะคะ ก็จะเป็นแบ่งประเภทด้วยกัน 4 ประเภทค่ะ นั่นคือประเภทนักเรียน อันที่ 2 ก็คือประเภทนักศึกษา ประเภทประชาชนทั่วไป และประเภทที่ 4 ก็จะประเภทรุ่นพิเศษนั่นคือสื่อมวลชนค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถส่งไฟล์ภาพผ่านทางเพจสงขลาเมืองกีฬา โดยกำหนดส่งนะคะภายในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ หรือสอบถามเพิ่มเติมไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 0801366568 ค่ะ